รู้ไหมข้าคือใคร รู้ไหม ข้าคือโจโฉ แม่ทัพผู้เก่งกล้าเกรียงไกร ยิ่งใหญ่เกินใครในปัตตภีนี้ ใคร ใครหาญกล้ามาราวี ต้องเจอดีกระบี่ไร้เทียมทาน
หลังจากนั้น โจโฉ ก็ได้ออกตามหาเพื่อนของเขา แต่ระหว่างทางเขาได้พบกับตันกง
ฮะท่านโจโฉ
โอ
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน
้ ตันโกสบายดีไหม
ข้าถามท่านนะข้าละท่านสบายดีไหม
ข้าไม่ค่อยสบายเลยตอนนี้ทางการกำลังต้องการตัวข้าไล่ล่าข้าอย่างมากระชั้นชิดท่านช่วยข้าหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิได้สิเมื่อยามที่เพื่อนทุกข์ร้อนใจขึ้นมาข้าจะพาท่านไปพักบ้านของเพื่อนเพื่อนที่อยู่ละแวกนี้
ขอบใจมากข้าจำได้ว่าแถวเนี้ยนะเพื่อนเราแป๊ะเชียนะมันปลูกบ้านอยู่แถวนี้เราไปขอพักอยู่บ้านแป๊ะเชียสักคืนสองคืนดีไหม
ใช่ ดีดีดี เราไปกันเถอะ
เอ๊ะแป๊ะเชียนู่นแหละค่ะว่าคุ้นๆนะแถวเนี้ย
ค่ะค่ะค่ะใช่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 
บ้านแป๊ะเชียเออ
เขาว่าข้าเห็นท่านโจโฉกับท่านตันกง มาแถวนี้นี่นะท่านกำลังจะไปไหนกันเอ๊ะ นั่นท่านโจโฉนี่ ท่านตันกงนี่
ท่านแปะเสีย
ข้าแปะเสียยินดีที่ได้พบท่าน
โจโฉคนนี้ ที่ชื่อตันกงมันจำไม่ได้เลย
ใช่ใช่
นี่ตันกงนี่โจโฉ
อ๋อท่านโจโฉ คารวะท่านโจโฉ
ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน
ยินดีที่ได้พบท่าน
ยินดียินดียินดี
ยินดีที่ได้พบท่านนะ
เป็นไง
อ่าแล้วท่านกำลังจะไปไหนกัน
ข้ากำลังถูกทางการไล่ล่าอยากจะมาขอพักที่บ้านท่านสักคืนสองคืนจะได้ไหม
อ๋อได้สิยินดียินดีเชิญที่บ้านข้าได้เลยเมียกับลูกข้ารออยู่ที่บ้าน ข้าจะไปซื้อเหล้ายาบาปิ้งมาต้อนรับพวกท่านนะ ให้ท่ ท่านทั้งสองล่วงหน้าไปก่อน
ขอบใจ
รอที่บ้านข้า
ขอบใจ
ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมากเดี๋ยวเจอกันนะท่านไปไปไปท่านโจโฉไปไป
แปะเชีย
ในระหว่างนั้นนะท่านโจโฉก็ได้ไปที่บ้านของภรรยาของท่านแปะเฉีย
เอ๊ะแต่จะถึงบ้านแปะเชียหรือยังนะคุณนะ
เออได้ข่าวว่าบ้านท่านแปะเสียอยู่แถวนี้นี่ค่ะท่านโจโฉ
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ ฉันคือภรรยาของแปะเชียใช่ไหม
โอ้ยภรรยาท่านแปะเสียช่างงดงามเหลือเกิน นี่ลูกของท่านใช่ไหม
ใช่นี่ลูกสาว
โอ้ยทำไมลูกสาวของท่านช่างสวยงามเหลือเกิน
โอ้สบายดีแล้วแม่นะ เมื่อกี้ค่ะเป็นแปะเชียภรรยาสามีของท่านเขาบอกให้ข้าล่วงหน้าไปก่อนให้มาพักที่บ้านของท่าน
เอาอย่างนั้นยินดียินดีเชิญนั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบใจไหมนะ
เชิญนั่งตามสบายนะเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในครัวไปเตรียมหาอาหารในบ้าน
ตามสบายจ้ะ
สบายจ้ะ
ตอนนี้นักแสดงของเรายังมึนอยู่นะกับอากาศร้อนนะ ระหว่างนี้นะคะภรรยาของท่านแปะเฉียนะคะก็ได้เข้าครัวนะเพื่อทำอาหารให้กับท่านโจโฉและท่านตันกง
ภรรยาแปะเชียนี่จะทำอาหารอร่อยเนาะ
เต็มที่เลย
เราจะมัดมือมัดขาก่อนหรือเราจะเชือดเลย
โอ้ยได้ยินเสียงรับมี จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวลูกจะช่วยท่านแม่
อย่างนั้นลูกมัดขาก่อนแล้วเดี๋ยวแม่เชือดเลย
เสียงเชือดเชือด
เชือดเลย
เสียงรับมีด เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้
มัดให้แน่นมัดให้แน่นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
สงสัยครอบครัวแป๊ะเชียมันจะคิดไม่ซื่อวางแผนจะตัดหัวเราเอาหัวเราไปขึ้นรางวัล สงสัย แอบดูสักหน่อยสิ
แม่เชือดเลยเนาะแม่เชือดได้เลยเนาะไหนมีดอยู่ไหนแม่เชือดเลย
เมื่อมันคิดไม่ซื่อกับเรา เราก็ไว้ใจมันไม่ได้มันจะต้องตัดไฟแต่ต้นลม ไว้ใจไม่ได้ครอบครัวนี้ตายซะเถอะ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เห็นไหม หลังจากนั้น
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับโจโฉ
โจโฉก็ได้พาภรรยาและลูกของท่านแปะเฉี
ทำไมท่านถึงทำขนาดนี้เนี่ย
อ๋อก็มันคิดจะฆ่าข้าก่อนนะข้าก็เลยต้องชิงลงมือก่อนเพื่อความปลอดภัย
ถ้าอย่างนั้นเรารีบหนีไปก่อน
เราต้องรีบหนีไปก่อนที่แปะเชียจะกลับมา อ้าว
อ้าวนี่ โจโฉ
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ท่านเข้าใจผิดรู้ไหม ครอบครัวนี้เขาต้องการที่จะฆ่าหมูเพื่อจะเลี้ยงดูเรา
โอ้
แล้วนี่ท่านไปฆ่าเขาทำไม
เราฆ่าคนผิดไปแล้วแล้วเนี่ยแต่ในเมื่อเรา ถลำตัวลงมาขนาดนี้แล้วขี่หลังเสือแล้วมันลงไม่ได้มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเราต้องรีบหนีก่อนที่แปะเชียจะมารีบหนีอ่ะ
หลังจากนั้นโจโฉและตันกงก็ได้หลบหนีไประหว่างทางก็ได้มาเจอแปะเฉียพอดี
เร็วรีบหนีเดี๋ยวทางการจะมาโอ้ แปะเชีย
เอ้าท่านโจโฉท่านตันกงท่านจะไปไหนล่ะ
ข้าอยู่นานไม่ได้ทางการกำลังไล่ล่าข้าต้องรีบหนีแล้วล่ะ
ใช่
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิข้าซื้อเหล้าแล้วนะท่านไม่เลี้ยงกินเหล้ากับข้าก่อนเหรอ
อยู่นานไม่ได้อะขอโทษทีด้วยวันหลังแล้วกันนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะท่านแปะเชียข้าต้องรีบไปแล้วล่ะ
ไปละ ข้าไปก่อนละ
เสียดายจัง
แปะเชีย แปะเชีย ตายซะเถอะ
ท่านฆ่ายกครัวของพวกเขาแล้วยังอธิบายได้ว่าเราเข้าใจผิดนี่ท่านฆ่าท่านแปะเชียทำไมท่านโจโฉ
ก็ถ้าข้าปล่อยให้ แปะเชียมันรอดไปมันก็จะต้องโกรธแค้นที่ข้าไปฆ่าลูกเมียมันตายมันจะต้องไปบอกทางการมาจับตัวข้าดังนั้นข้าก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลมต้องชิงลงมือก่อนเข้าใจไหมตันกง
ข้าทำแบบนั้นไปแล้วจริงๆข้าเสียใจจริงๆข้าอยู่ไม่ได้แล้วข้าไปแล้ว
หนีไปไกลๆนะไอ้ตันกงอย่าให้ข้าจับตัวได้นะไม่งั้นแล้วก็ หนีไปไกลๆหนีไป ข้ายอมทรยศคนในใต้ล่ะ แต่ไม่ยอมให้คนใต้ล่ะมาทรยศข้า
อ่าโอเค พร้อมกันสามครั้งนะ นับหนึ่ง นับสอง เอาปรบมือให้กับนักแสดงของเรา เป็นไงบ้างคะ ดูแล้วเราโอ้ เห็นน้ำตาด้วย น้ำตานี่มาจากอะไรคะ มาจากอะไรคะ
มาจากใจ
มาจากใจใจที่เราดูแล้วเรารู้สึกยังไงคะ
ปลื้มแล้วก็มันสงสาร
มีใครได้อะไรจาก ภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างมีใครได้อะไรไหมคะ ครูน้อยเชื่อว่าเราได้ทุกคนแต่